สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางอโณทัยนิลเลิศ สอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ สามทับสาม โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ นวัตกรรมทางการศึกษาที่จัดทำคือ กิจกรรมส่งเสริมประสบการณ์ความคิดสร้างสรรค์ ในการนำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์ของเล่น โดยยึดหลัก ห้า อาร์ ด้วยกระบวนการ Learning with SHC Family เด็กปฐมวัยหมายถึงเด็กที่มีอายุตั้งแต่ ศูนย์ถึงหก ปี ซึ่งช่วงนี้เป็นวัยที่สำคัญ ถือเป็นช่วงโอกาสทองของชีวิต เนื่องจากวัยนี้เป็นวัยที่มีพัฒนาการด้านร่างกาย และพัฒนาการทางด้านสติปัญญาสูงสุด พัฒนาการของเด็กปฐมวัยส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า และบุคคลใกล้ชิดที่เด็กจะนำมาเป็นแบบอย่างได้ การให้การศึกษาเด็กปฐมวัยเกี่ยวกับ ห้า อาร์ จึงเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ ตระหนักถึงการนำวัสดุเหลือใช้มาสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์ เป็นของเล่นที่เสริมพัฒนาการการเรียนรู้ของเด็ก และเป็นการปลูกจิตสำนึกที่ดีต่อไปในอนาคต วัตถุประสงค์ของการพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา หนึ่ง เพื่อออกแบบกิจกรรมเสริมประสบการณ์ความคิดสร้างสรรค์ ในการนำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นของเล่น โดยยึดหลัก ห้า อาร์ ด้วยกระบวนการ Learning with SHC Family สอง เพื่อนำกิจกรรมที่ออกแบบไปทดลองใช้ สาม เพื่อประเมินผล การจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ความคิดสร้างสรรค์ในการนำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นของเล่นโดยยึดหลัก ห้า อาร์ ด้วยกระบวนการ Learning with SHC Family นวัตกรรมที่ใช้ในการพัฒนาหรือแก้ปัญหา ได้แก่การใช้กระบวนการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ Learning with SHC Family ขั้นที่หนึ่ง ครูมอบหมายภารกิจให้เด็กไปสำรวจวัสดุเหลือใช้ภายในบ้าน มาอย่างน้อยหนึ่งชนิด จุดประสงค์ก็เพื่อให้เด็กได้ฝึกสังเกตของใช้ในบ้าน ที่เป็นวัสดุเหลือใช้ อาทิเช่น พลาสติกต่างๆ กระดาษลังหรือฝาขวดต่างๆ ขั้นที่สอง เด็กนำเสนอวัสดุเหลือใช้ที่สามารถแปลงร่าง ปรับเปลี่ยนหน้าที่การใช้งานต่างๆ ตามจินตนาการของเด็ก พร้อมวาดแบบร่างเพื่อกรอบความคิดในการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ เป็นการวางแผนการทำงานเบื้องต้นของเด็ก จุดประสงค์ก็เพื่อฝึกกระบวนการความคิดเชิงสร้างสรรค์ และสื่อสารผ่านกระบวนการพูดและรูปภาพ ขั้นที่ สาม เด็กประดิษฐ์ตามแบบร่างที่วางไว้ในขั้นที่ สอง โดยให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในกิจกรรม จุดประสงค์เพื่อให้เด็กปฏิบัติงานได้ตามลำดับขั้นตอน และขั้นที่ สี่ เด็กนำเสนอผลงานประดิษฐ์ของตนเอง และสามารถเชื่อมโยงกับวิธีการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ตามหลักการ ห้า อาร์
S.